อัน
อันนี้คือ
อ่าสวัสดีเกาหลีนะจ๊ะ วันนี้เรามาเกาหลี กัน มีสมาชิก ที่มาสิบเอ็ดคนนะวันนี้เรามากับทัวร์ เดี๋ยว รับกระเป๋าก่อนแล้ววันนี้ เขาจะพาไปกินข้าวแล้วก็ไปเกาะนามิ แล้วหลังจากนั้นจะไปไหนจัว เดี๋ยวรอดูกันนี่ ถึงเกาหลีแล้ว ตอนนี้เราออกมาด้านนอกกันหมดแล้วนะคะก็ไปหาของกินที่ซียูนะคะกาแฟบ้างนมบ้างชาบ้าง อะไรบ้างมีเด็กๆมาด้วย สาววัยใส ทุกคนมาตา มหา
Make up no make up
โนเมค มาตามอามาตามอามาตามหาโอป้าที่นี่ โอปป้า เจออบลุงไปก่อน
อบโอ่ง
อบโอ่ง จ้า
อันนี้เขาเป็น
อ่าอันนี้คือบูโกกินะคะ เป็นเนื้อหมู ต้มเหมือนซุกี้ อ่าผับมาละผับผับ อันนี้ผับจ้ะผับผับ
ทำใจไม่ได้อะเพราะเห็นหน้าเขา
โอเค ป๊าป๊าอยากคนหมูเอาลงไปจับเอาลงไป
มินมินเทนา
หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็เดินมาช้อปปิ้งซียูกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้อะไร
ใช่คนอื่นได้มาเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถอีกสองชั่วโมงยาวๆไปเกาะนามิค่ะ ลูกสนใจเล่น zipline แต่ว่ามันไม่ได้ไปลงไอ้นี่เลยนะ มันไปลงที่เกาะ
อะไรจ้า
เออแล้วค่อยมีนั่งเรือไปที่เกาะนามิ ห้าหมื่นแปดพันวอนถ้าใครมาอยากนั่งก็ จัดการไปแต่ว่าวันนี้เรามากับทัวร์นะเราไม่ไม่สะดวก มันมี zipline ไปที่เกาะเลย แต่ไม่ใช่เกาะนามิโอเค ไปค่ะเราก็เลยต้องนั่งเรือไปเกาะนามิเช่นกันเช่นเดิมนะคะ เดินไปค่ะใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีในการนั่งเรือครับ ขึ้นเรือหน้าตา น่ารักอยู่ สรุปว่าเขาก็มาลงตรงนี้แหละนะคะ มาลงที่เกาะนามินี่แหละแต่ว่าเขาอาจจะเป็นแพ็กเกจว่า มีค่าเรือกลับเลยนะเนี่ยเพราะสายมันก็มาลงตรงเนี้ย แล้วก็เนี่ยมีที่จอด อยู่ริบๆตรงนู้น
มีคนลงก็เดิน
คนกำลังลง แล้วก็มีทางเดินเข้าเกาะนามิไปเลยโถมินนี่ พลาดไปแล้วลูกเรากลับไปใหม่แล้วเรามาใหม่ไหมลูก <laughs>
ข้ามกลับ
นี่นี่ไงสถานีเขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดินพาไปดู เนี่ย สถานีเขาก็อยู่ตรงนี้แหละนะ
นี่
อ่ะอยู่ตรงนี้แหละ จอดตรงนี้แหละจ้ะซื้อไอติมมากินนะจ๊ะสิ
เดินตรงนี้เหรออันนี้องุ่นเหรอ
อ่ะพี่เดินไปค่ะทางนู้นมีองุ่นด้วยวานิลาป๊าป๊าสตรอเบอรี่กล้วย อร่อยไหม มาถึงทิวสนเกาะนามิแล้วนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเรามากี่รอบแล้วที่นี่ ก็มาซื้อซาลาเปานะจ๊ะ เราก็จะซื้อห้าลูกค่ะ หกลูกค่ะลูกละหนึ่งพันค่ะ เขาใส่ไว้ในโอ่ง โอ่งดินโอ่งเหล็กโอ่งอะไร โอเค ลองชิมดูจ้ะ
นี่ไงนี่ไงอ่ะพี่อิฟ
ว่าเป็นยังไง
เด็กเด็กกิน
ได้แล้วอุ๊บอุ๊บได้ไปแล้ว มันคือ อะไรบัน
ซาลาเปา
ซาลาเปาอะไร
ถั่วแดง
ถั่วดำหรือถั่วแดง เรดบีน
ไม่ไหวแล้ว
โอเค อร่อยไหม โอเค นี่แล้วก็เริ่มมีใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เริ่มแดงแดงเหลืองเหลืองกันบ้างแล้ว อันนี้เป็นอะไรเขาพ่นไฟอยู่อะลูกเสือพ่นไฟอะไรมัดเป็นโล่เหรอแต่เขาเคลือบบางใช่ไหม
อันนี้ก็ ใช่เขาก็บาง
อืมตอนนั้นเราอย่าเอาไหมลูกไหม
ว่ามันไม่โลกแข็งเลยอะหมายถึงว่า
เอาระวังลูกไอ้นี่เลอะหมดแล้วลูก
ผม
ผมเลอะลูก
หนูจะได้พ่นอีกได้ไหม
ใจดำ ใจดำ
หนูพ่นอีกได้ไหมมันมันไม่ถึงข้างในอ่ะแล้วหนูกัดไม่ลง
บอก บอกเขาว่า
เขาไปแล้ว
อะไรอีกดิ again please ไป
เปิดตู้เอง
พาบอกเด็กไป
แม่
ทำไมมันมันยังไม่
สรุปมันไม่ใช่ไอติมใช่ไหมลูกมันคือมัสเมลโล่ทั้งก้อนเลยใช่ไหม
เท่าไหร่ปัดจ่ายตังค์ร้อนๆแล้วก็อร่อย
เดี๋ยวเราพ่นมันมันไม่ลงก้อนมันก็แข็ง
นี่ไก่ พลอยบอกว่าเดี๋ยวมื้อเย็นไปเลี้ยงไก่กับเบียร์
ไก่มันไปเถอะเลี้ยงไก่เบียร์ไม่คุ้ม
กว่าจะถึงไอติมนี่มันลึกมากเลยไหมลูก
ไอ้วงจะไปก่อนก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวถ้าอยู่ตรงนี้อีวงจะไม่ได้เห็นรูปปั้นคู่
ใช่อีห่วงไปก่อนเลย
อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นแต่ไก่ ไก่
ป๊าป๊าไปสนใจกับเงินที่ผูกไว้ที่
อันนี้เขาแจกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เขาแจกเหรอ ดึงเอาไปปลดไป จะดีไหม ลาก่อนนามิ เดี๋ยวฉันจะไป บนฝั่ง ไปแล้วจ้ะถึงเทียบท่า เกาะนามิ ออกมาที่กลับมาที่ฝั่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชิงช้าสวรรค์กันต่อจ้ะ เตรียม หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันท่ามกลางสายฝน อันนี้ต้องจ่ายต่างหากคนละ หนึ่งพันสองร้อย วอนเนอะ โอ้ ลมมีลมด้วย แต่ยังดีว่าชิงช้าสวรรค์ยังเปิดอยู่ เดินไปค่ะท่ามกลางสายฝน ชิงช้าสวรรค์ริมทะเลนะคะ แต่ตอนนี้ลมแรงมาก ไม่รู้ขึ้นไปเราจะเห็นอะไร โอ้โหก็เช้าสีชมพูนะคะ
นั่นหนาวแย่เลย
กระเช้าสีชมพู
ต้องพามันแยกเครื่องไป
ไม่ใช่มีของมีของมีสีชมพูของเราสีขาว
อ๋อมีกระเช้าสีชมพู
ไม่เห็น
สีขาว สีฟ้า กระเช้าสีสวย
ยี่สิบแปดเนี่ย
นี่ของเราน่าจะเป็นสีฟ้าอันนู้นนะคะ
ไปไป
มาแล้วไปเลยเดินขึ้นไปค่ะ
ไปไปไป
คนสุดท้าย ลำสุดท้าย ขบวนสุดท้าย
อันนี้คือเปิดไฟเองได้ด้วยเหรอ
เปิดไฟเทคไฟผับ มา
โอ้ยหนาว
เราจะเห็นอะไรบ้างด้านนอกนั้น ขึ้นมาเราก็มองเห็นอะไรกันนี่
นี่ลมนะเนี่ย
มืดมืดตึบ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 โอ้โห
ดูดิ ฝน
ฝนฝนเหมือนจะแรงขึ้นนะ
ใช่
แย่แล้ว
ใช่
แล้วดูลมทะเลดิ
มองไม่เห็นอะไรเลย
คลื่นแรง
รูปนะ
เราก็ถ่ายรูปกันไป มันควรจะเป็นวิวนี้นะคะ
สองสาม
ที่มีเกาะกลางอยู่กลางทะเล
เผลอไหมเผลอหน่อยเผลอหน่อย
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้
โอเค เผลอสวย
เกาะก็ไม่มี
พอมองกล้องไม่สวยเลย
อะไรก็ไม่เห็น
นี่
เดินกลับจากชิงช้าสวรรค์เป็นการเดินทางปลอดภัย
ดูแต่ เออฝนตก
ไปค่ะ ดูห้องกัน
เฮ้ยมีเครื่องซักผ้าต้องซักแล้ว
มีเครื่องซักผ้าเราต้องซัก เห็นเครื่องซักผ้าไม่ได้ ห้องใหญ่โตมากมายให้ตายเถอะ คอย ไปกันต่อค่ะวันที่สองนะ ด้วยเช้าอัน ฝนตก ไปขึ้นเขากันว่าฝนตกอย่างนี้เราจะขึ้นเขากันยังไง ด้วยความฝนตกไป <laughs> มันไม่ลงขอไม่ลง <laughs> ขอไม่ลงจากรถ
ทิ้งทุกคนเอาไว้
ใช่
ตัดเชือกรองเท้า
อ่ะเดี๋ยวเชือกรองเท้าหลุดก่อน ด้วยความฝนตกทุกคนก็ใส่เสื้อกันฝน <laughs> นี่นะจ๊ะ ด้วยความ เปียกปอนของเราเอง ฝนตกไม่อยากไม่ส่างซา ถึงแล้วนะคะวัดพระใหญ่
พ่อถ่ายรูปให้ แม่ยืนกับลูกหน่อย
ท่ามกลางฝนตก
ฝาหน่อยฝาหน่อย
นี่ได้เห็นหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินผ่านพระใหญ่เราก็เดินมาถึงสะพานหินสะพานไม้ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเจอวิวสวยงาม ตรงนี้เป็นลำธาร เราเรียกว่าเป็นลำธารได้ไหม เสียงน้ำตก เสียงดังมาก ตอนนี้เราเดินไปพร้อมกับฝนตก เหมือนกับเราได้ลงมาอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้ว เปียกพอๆกับลงไปเล่นน้ำเลยค่ะ สภาพแต่ละผู้คน เดินมากันแบบว่า เฮ้อ แฉะค่ะ สะพานไม้และสะพานปูน โอเค สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องภูเขาสวย เดินกลับแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะลูก เปียกมากค่ะ เฉอะแฉะไปหมดเลยนะคะ ผู้ประสบภัยเรากำลังค่อยๆเดินมาค่ะ ก็ได้ประสบการณ์อีกหนึ่งรูปแบบนะคะ <laughs> มาถึงห้องสมุดแล้วนะคะ แต่ว่าเราถ่ายหนึ่งแชะแล้วเราก็เดินออกมาเลยเพราะปวดฉี่มาก แล้วก็เลยไปห้องน้ำแล้วจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ไหนคะลูก ป๊อปมาร์ท
จุดหมายปลายทางของป๊าคือ
ข้าวหาของกิน เพราะว่ารู้สึกว่าเที่ยงนี้เขาจะมีอะไรที่ ป๊าป๊ากินไม่ได้นะ ก็เลยจะไปหา อะไรกิน ป๊อปมาร์ทกัน มาค่ะ ป๊อปมาร์ท มีอะไรมั้งไหมคะ คอนี้น่ารักจัง เท่าไหร่หมื่นหก ก็ถูกกว่าบ้านเราหน่อยหนึ่งนะ ป๊าป๊าซื้ออะไรให้ลูกกิน
เขาฝากซื้อสามคนเลือกมาสามอย่างเลย ทุกอย่างไม่ไม่ซ้ำสักอย่าง
<laughs> เป็นเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์นะเดี๋ยวรอ
ไปดูเอาเองแล้วกัน
เดี๋ยวรอเบอร์เกอร์ ร้านชื่ออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เองเลือกเอา
<laughs> ได้
กินได้หมดฉันกินได้หมด
โอเค ได้แล้วจ้า ทันเวลาพอดีป่ะ ดูหน้าตาน่ากินมากนะจ๊ะโต๊ะนี้ โต๊ะนี้หน้าตาน่ากินนะจ๊ะ
อันนั้นจะได้ออกง่ายๆ พี่
เป็นกิมจินะจ๊ะ
พาไม่กินเด็ดขาด
แล้วก็เต้าหู้เครื่องเคียง หลังจากเขาส่งเราในโรงแรมเขาก็ปล่อยเรานะคะ ให้ไปรับประทานอาหารเอง ตอนนี้เราจะไปฮงแด โดยการ นั่งรถ ใต้ดินไปนะ ทุกคนก็ไปซื้อทีมันนี่มาแล้ว ถ้าไม่มีก็ได้นะ เราก็ไปหยอดแล้วก็หยอดคืนเอาได้ ไป เดินไป นี่นะคะ ได้อะไรมาคะลูกสาว card holder ที่ คารินนะ คนเยอะมาก ข้างบนคนไทยทั้งนั้นจ้ะ หลังจากเราช้อปปิ้งกันมันอย่างเหน็ดเหนื่อย เดี๋ยวเราจะกินกันอย่างเหน็ดเหนื่อยสพอพทู ฟอฟอทู โอ้น่ากินจ้ะ
อร่อยนะจะบอกให้ว่าดีเลย สั่งมาม่ามายัง แม่สั่งมาม่ามายัง Thank you นะครับ
มาเกาหลีขาดไม่ได้คือโอลิฟยังนะจ๊ะ ทีมเรานั่งรออยู่ก็นั่งรอไป <laughs> เราก็ปล่อยให้สาวๆขึ้นไปช้อปปิ้ง สาวๆนั้นหมายถึงลูก <laughs> นั่งรอไปนานๆ ยาวๆจ้ะ วันนี้ได้มาขึ้นรถเมล์เกาหลีครั้งแรกนะ
ครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาไม่เคยขึ้นรถเมล์เกาหลี เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ พันห้า
ใช่ พันห้าพันห้าก็เท่ากับค่าโดยสารก็เท่ากับรถใต้ดิน
ใช่ แต่ว่ารู้สึกว่ามานี้ง่ายกว่า
ไม่ต้องเดินไกล
ไม่ต้องไกลไกล
เรามาผจญภัยว่าจะหลงหรือว่าหลง
จะรอด โอเคไป ต่อนะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดอะไรนะป๊าป๊า
ตลาดดงบังโย
ไปรถเมล์กันจ้ะ
อืมเหมือนปัฐวิกรณ์
ย่อยๆ
กรุงเทพ ไม่รู้ว่าปัฐวิกรณ์ เกาหลีใต้เป็นยังไง โซโซ
ตกลงเราก็มาถึงกันจนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไป ตลาดด้วยการเดินนะคะ ต่อไป อีกห้านาที ก็สะดวกดีนะ รถเมล์เกาหลีเนี่ย คล้ายๆรถเมล์ไทย
คือกล้ามขึ้น
คือ
โอ้โห
เพราะคือ
แบบว่า
ตะคริวกินเลย
ถ้ายืนเนี่ยเราต้องหาที่มั่นให้เหมาะ ที่เหมาะให้มั่น
เบรกทีเร่งที
จับแล้วไอ้ห่วงไม่ได้ด้วย ห่วงก็ไหลโยกโยก
<laughs>
ต้องจับข้างบน
โชคดีว่าเรามี skill มานะ เรายังเป็นคนไทยมี skill พอสมควรใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ เดินกันไปต่อจ้ะ เราจำอะไรไม่ได้เคยมาแต่รถรถไฟใต้ดินนะ เขาบอกว่าให้ไปเจอที่สถานีรถไฟทางออกสาม เราก็กดกดเนว่าแมปต่อไปที่สถานีรถไฟทางออกสาม ไปกัน
เอากว่านี้น่าจะนั้น
มาค่ะ เจอที่คุย แล้วเรามาก็หนาวกว่านี้ มันก็เลย
เดินยาก
เดินเดินแล้วคนก็น้อยแล้วก็
ร้านคุยเหรอ
ร้านคุย ป้าป้าเคยมาคุยร้านนี้อาจุงมาคนนี้ใช่เลย ยาสีฟันไหม <laughs> เต็มเลยเสื้อผ้า คุยกันได้นะคะ เชิญคุยค่ะ
คุณมีสามเนี่ยเน่ามาก
โอ้ เอาไปทำความสะอาดได้นะ
โอ้โห
เยอะมาก
เปิดกระจดกระจาย อันนี้เก่ามากแบบ
คุยกัน
บริจาคจริงๆไม่ได้ซักไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
มาแบบไม่ได้ไม่ได้รีโนเวทอ่ะ
ก็ renovate แล้วจะอยู่ไอ้พวกดาวไง
เออโอเค
อ๋อ
ไป คุยกันเขาเพิ่งเปิดกระสอบ ดูรองเท้า ดูขาว
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
อุ้ยน่ารักจังเลยสีลุ้ง
ไม่ชอบอะไม่รู้ มันจะเป็นยี่ห้อ
อืม
local
อืม คุยกันเลย ตอนนี้เราส่งลูกสาวเข้าไปคุยนะคะ
อืม
ในดง
อืม
ดงมะยง
<laughs> อันนี้หันหันหน้าให้ดูหน่อยสิ
<laughs> ลูกสาวเธอเข้าไปคุยนะ
หนูมันเสื้ออะไร ขาวล้วนเลยเหรอไม่มีแบรนด์อะไรเลยอ่ะเรียบเกินน่ะ เหรอ
นี่นะเขาลงเพิ่งลงเลยเนี่ยลงไปก็ลื้อไปเนี่ย แล้วคนก็ตามคุณไปลื้อด้วยเห็นไหม
อ๋อเหยียบเหยียบไป
เหยียบเหยียบลงไปลื้อไปเนี่ย
เนี่ยรถก็เหยียบเหยียบไปโอ้
เห็นไหม รถก็เหยียบไป น่าสนุกไหมลูก <laughs>
หาทางเข้าไม่ได้เลย
หาทางเข้าไม่ได้เลยดูเลย <laughs> เดินยืนงงในดงเกาหลี โอเค คนไปตรงอันใหม่ละ เขาก็ลงไปนะ คนก็ตามลื้อกันไป เปิดกระบะ เปิดกระบะ เปิดท้าย มีคุณลุงมารีวิวเครื่องหั่นหอมกระเทียม สับกันแบบว่า สดๆ อ่าพริกพริกหยิบพริกมา อ๋อไม่ต้องใส่อะไรเลย กดลงไป สับ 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 โอ้แหลกแล้วแป๊บเดียว เห็นไหมไม่ต้องออกแรงเยอะ มีการคุยกันอย่างเมามัน
อ๋อโซแต่มัน
<laughs> โซโซโซ
เท่าไหร่ที่กี้ที่เขาพูดอะอะไรนะ อะไรสามพันหรือห้าพันอะ
ไม่รู้เลย แต่ไม่น่าจะเกินนี้หรอกสามพันห้าพัน
อันนี้เลอะนี่ เดี๋ยวได้อยู่โอ้ยข้างหลังเลอะเยอะนะลูก ออกว่า
ลงห้าพันไม่มีทอนนะคะ โอเค ห้าพันก็ร้อยตัวละร้อยบาท เดี๋ยวดูลุงสิลุงจ่ายตังค์เท่าไหร่ จะมากินอันนี้แต่เขาไม่ขายนะคะ ยังไม่ขาย ไปหาอะไรกันอื่นกินกัน
ไม่ได้ปิด
สรุปสรุปว่าไม่ได้ปิดนะเขาบอกให้รอเดี๋ยวหรืออะไรสักอย่างเราฟังไม่ออกแล้วก็ได้มาแล้วนะคะ ร้าน เจ๊คนนี้นะคะ กินกินเข้าไปค่ะ ไข่กับขนมปัง <laughs> เบรคฟาสต์ค่ะ อ่ะหนู
อยากกินอัมบุจังแต่ว่า
เดี๋ยว รอก่อน
ไหนเด็กไม่กิน
เด็กไม่กิน
เมื่อกี้บอกไม่กินไม่ใช่เหรอ
ขอชิมนิดนึง อยากกินออมบุแต่ว่าเขายังไม่เสร็จ นี่ร้านอะไรคะลูก
ร้านคือ
Flower Knows
อืมเครื่องสำอาง
เป็นร้านเครื่องสำอางไชน่า
อ๋อ อันนี้เป็นย่านใหม่นะที่เรามาเขาเรียกย่านอะไรนะ
น่ารักนะเว้ยมันเป็นน่ารัก
ส่งซู
แพ็กเกจมันน่ารักอะ
ส่งซู
ซองซูซองซูซงซูเนี่ยนะ
ส่งซู
วัยรุ่นเยอะมากตอนนี้ ลูกสาวต้องการมาร้านอะไรคะ
แบรนดี้
แบรนดี้ คือ คือมาร้านเนี้ยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร เพราะว่า
บอก
ใส่ไม่ได้จ้ะ
ยังไงวะปล่อยบอกไม่รู้เออแต่กูรู้อย่างเดียวกูใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้
อีถึงก็ตั้งเดินสามรอบเอาไป
หลังจากช้อปปิ้งเดินไปเดินมาเราก็มานั่งกินที่โอปังกันนะจ๊ะ ไหนคะ แกะถุงออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวรอสักครู่
นั่ง นั่งหน้าร้านเขา กิน
เดี๋ยวมันยังขมอยู่
เป็นขนมปังเกลือนะจ๊ะ คะลูกกินยังไงคะบอกมาสิ
ราดลงไปแล้วก็กินได้เลย
อ๋อ โอเค ตีไข่ก่อนแล้วราดลงไปกินได้เลย ในนี้เหรอ
มีมีมี แก้วเหลือนี่ไง
เดินลอตเต้นะ แล้วก็มากินกงฉา มาที่ไหนก็ต้อง กิน เจอไม่ได้ <laughs> ลอตเต้ลอตเต้เวิลด์ แต่ว่าไม่เข้าไปนะคะ ส่วนคุณแม่นั้นยืนรอเมื่อยขาอยู่ค่ะ มากินไก่ บี เอส ซี กันนะคะ ไก่อันนี้กับอันนี้นะคะ
แต่ยังไม่มา
แล้วก็โค้กแต่ตอนนี้ยังไม่มาค่ะ รอไปเรื่อยๆค่ะ
อืมฮึ มีไปขอเนี่ย
ไก่มาเนี่ยไม่รู้กี่กี่ตะกร้าแล้วนะคะ
ประมาณหนึ่งต่อหนึ่ง
แบบ แต่ว่า ของทุกอย่างเนี่ยประมาณหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว สรุปแล้วเรากินเป็น original อร่อยสุดนะ ไอ้ crunchy นี่มันดูจืดไปนิดนึง ไอ้ตัวผงผงนั่นก็รู้สึก
หวานไป
หวานเลี่ยนไปนิดนึง สรุป original ค่ะ
สั่งวนมาใหม่อีกรอบนึง
จนวนมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
มันไม่ไหวแล้วพอแล้ว
โอเคกินไปกินไป
หมดที่สี่ตะกร้าเนี่ย
กินข้าวเสร็จเราก็นั่งรถเมล์กลับกันอีกแล้วนะคะ นั่งยาวๆสิบสามป้าย ไปกลับบ้านกันเดือนนี้
이번 정류소는 구이 사거리입니다.
วันสุดท้ายก่อนกลับเราก็มาเที่ยวชม อีกครั้งหนึ่ง
ประทับใจ
อ่าฮะ
ต้องมา
ที่ไหนนะที่เนี้ยตัวเอง
นองมโย
ดองมโย ดงมโย ดองมโยเนี่ยนะคะ
ปัทวิกร
เอาอีกแล้ว
ไม่เสีย
ก็ มาชม ครั้งที่สอง เดี๋ยวจะวันนี้จะได้อะไรไหม ตอนกลับเราก็มาหาอะไรกินกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทริปไหน ทริปหน้านี้เราจะไปไหนกันต่อดี